ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอลิเวอร์พูลเต็งแชมป์พรีเมียร์ลีกจัด 11 ตัวจริงสุดโหดหากได้อีซักและเกฮีเสริมทัพลิเวอร์พูลจ่อได้อเล็กซานเดอร์อีซักและมาร์คเกฮีเสริมทัพซัมเมอร์นี้หลังนักเตะทั้งสองมีแนวโน้มย้ายร่วมทัพหงส์แดงส่งผลให้ไลน์อัพฤดูกาล 2025-2026 ของทีมชุดนี้อาจแข็งแกร่งที่สุดในพรีเมียร์ลีกเดลี่เมลสื่อเมืองผู้ดีเผยว่าอีซักแสดงความประสงค์กับสาลิกาดงหลังร้องขอเพิ่มค่าแรงสัปดาห์ละ 300,000 ปอนด์เพื่อต่อสัญญาตามที่ทีมอีสานต้องการรั้งตัวเขาเอาไว้แต่เป็นเม็ดเงินที่สูงเกินกว่าที่เดอะแม็กพายหวังจ่ายหลังเคยบอกปัดการทาบทามจากลิเวอร์พูลไปก่อนแล้วเมื่อไม่นานมานี้ด้วยข้อเสนอ120 ล้านปอนด์ก็ว่ากันว่าหงแดงอาจต้องยอมจ่ายเป็นสถิติของเมืองผู้ดี150 ล้านปอนด์หรือ130 ล้านปอนด์จึงอาจคว้าศูนย์หน้าทีมชาติสวีเดนมาสวมบทหัวหอกคนใหม่ได้แม้ในซัมเมอร์นี้ทีมของกุนซืออาร์เนอร์ สล็อตจะช้อปปิ้งนักเตะใหม่แบบมือเติบแล้วแต่พวกเขายังสามารถควักกระเป๋าล่าพ่อค้าแข้งเป้าหมายเพิ่มได้อีกอย่างไร้ปัญหาอีกทั้งอย่าลืมว่าแชมป์เมืองผู้ดีอาจปล่อยนักเตะทิ้งเพื่อโกยเงินอีกหลายรายทั้งดาวิน นูนเญซ เฟเดริโก เคียซ่า ฮาวิเอลเลียตและหลุยส์ ดิอาซไม่เพียงอีซักเท่านั้นหากแต่เรดแมชชีนตกเป็นข่าวกับมาร์คเกฮีเซนเตอร์ฮาฟกัปตันทีมคริสตัลพาเลซเช่นกันเนื่องจากสถานการณ์ของอิบราฮิมาโกนาเต้ยังไม่แน่นอนโดยถึงขณะนี้เขาเหลือสัญญากับสโมสรอีกแค่ปีเดียวเช่นเดียวกับดาวเตะทีมอินซีผงาดฟ้า และที่สำคัญว่ากันว่าเรอัลมาดริดสนใจดึงปราการหลังทีมชาติฝรั่งเศสไปร่วมทีมด้วยโดยตัวนักเตะเองก็หวังย้ายไปลิ้มลองความท้าทายในลีกกระทิงดุกับสังเวียนแข้งเบอร์เบลแม้ยังไม่ชัดเจนว่าจะเป็นซีซั่นหน้าหรือว่าเขาจะรอให้หมดสัญญากับลิเวอร์พูลหากสุดท้ายแล้วทั้งสองฝ่ายเจรจากันไม่ลงตัว เอาเป็นว่าหากลิเวอร์พูลได้ทั้งอีซักและเกฮีมาร่วมทัพทีมของสล็อตน่าจะเกรงขามอยู่แล้วก็จะยิ่งมีไลน์อัพที่สุดสะพรึงจนชวนให้อดสงสัยไม่ได้ว่าจะมีทีมไหนแข็งแกร่งมากพอที่จะกระชากโทฟี่พรีเมียร์ลีกไปจากถิ่นแอนฟิลด์ได้ และนี่คือโผนักเตะ 11 คนแรกในซีซั่น 2025-2026 ของหงส์แดงตามความคาดหมายโดยน่าจะมีแค่จอร์จี้ มาบรัสวิลลี่เป็นสมาชิกใหม่รายเดียวเท่านั้นที่ต้องรับบทตัวสำรอง ผู้รักษาประตูอลิซอน แบ็คขวาเจเรมี่ฟริมปง เซนเตอร์ฮาฟเฟอร์กิลฟันไดมาร์คเกฮี แบ็คซ้ายมิลอสเคอร์เคส กองกลางอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ ไรอันกราเฟนแบก ปีกขวาโมซาลาหน้าต่ำฟอเรนเวียส ปีกซ้ายอูโกเอกิติเก้ หน้าเป้าอเล็กซานเดอร์อีซัก มาร์ค แม็กอดัม นักข่าวจากสกายสปอร์ตเปิดเผยว่าลิเวอร์พูลสามารถที่จะใช้จ่ายเงินที่อาจจะสูงถึง 500 ล้านปอนด์ในช่วงตลาดซื้อขายนักเตะซัมเมอร์นี้แบบไม่ผิดกฎการเงินแต่อย่างใด ก่อนหน้านี้ลิเวอร์พูลเคยยื่นข้อเสนอเพื่อขอซื้อตัวอเล็กซานเดอร์ อีซักเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว ซึ่งแสดงให้เห็นว่าพวกเขายินดีจ่ายในราคาตามที่นิวคาสเซิลยูไนเต็ดต้องการ แม้จะเซ็นสัญญากับอูโก เอกิติเก้ไปด้วยเงินจำนวนมากแล้วก็ตาม แต่ความชื่นชอบที่พวกเขามีต่อกองหน้ารายนี้ก็ไม่ได้หายไปไหน ลิเวอร์พูลสามารถจ่ายได้สบายๆ เพราะพวกเขาบริหารจัดการอย่างชาญฉลาดและยั่งยืน โดยการบริหารภายใต้เฟนเวย์สปอร์ตกรุ๊ปมานานหลายปี และพวกเขาก็เก่งเรื่องการจัดการทางการเงินให้อยู่ในเส้นทางที่ถูกต้องมาเป็นอย่างดี ผู้เชี่ยวชาญด้านการเงินฟุตบอลอิสระบอกกับผมวันนี้ว่าลิเวอร์พูลสามารถใช้เงิน 400 ล้านปอนด์ได้สบายๆ จริงๆ แล้วพวกเขาสามารถใช้จ่ายเงินซื้อผู้เล่นได้ถึง 500 ล้านปอนด์ในช่วงตลาดซื้อขายนักเตะนี้ และยังปฏิบัติตามกฎ Financial Fair Play ได้ เนื่องจากพวกเขามีการบริหารจัดการที่ดีมาก โดยตลอดจากที่ผ่านมา และจากการเซ็นสัญญาที่เกิดขึ้นจนถึงตอนนี้ หงส์แดงได้ใช้จ่ายเงินออกไปแล้วประมาณ 252 ล้านปอนด์ในตลาดนักเตะรอบนี้ และยังมีพื้นที่สำหรับซื้อเพิ่มได้อีก หากพวกเขาสามารถขายผู้เล่นที่ต้องการอยากที่จะย้ายออกไป อย่างหลุยส์ ดิอาซและดาวิน นูนเญซ รวมไปถึงคนอื่นๆอีกด้วย และแน่นอนว่าลิเวอร์พูลยังไม่หยุดทุ่มเงินในช่วงซัมเมอร์นี้ พวกเขากำลังพยายามสร้างทีมที่จะครองความยิ่งใหญ่ ในอีก 5-6 ปีข้างหน้าจากนี้ พวกเขาคาดหวังให้อาร์เนอร์สามารถพาทีมสร้างผลงานในระดับยุโรปได้อย่างต่อเนื่อง คีธ ดาวนี่นักข่าวสกายสปอร์ตสายนิวคาสเซิลยืนยันว่าเป็นเรื่องจริงที่อเล็กซานเดอร์ อีซักแจ้งกับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดว่าเขาต้องการให้ทางสโมสรนั้นพิจารณาในข้อเสนอที่เข้ามาเพื่อขอซื้อตัวเขาไปร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ ไม่ได้ขอขึ้นบัญชีย้ายทีมแต่อย่างใด เอ็ดดี้ ฮาวเป็นผู้จัดการทีมที่เก่งมากและเขาจะต้องใช้พลังทั้งหมดที่มีเพื่อดึงสติอีซักให้กลับมาอยู่ในสภาวะจิตใจที่เหมาะสมเพื่อเริ่มต้นฤดูกาลใหม่ในฐานะนักเตะนิวคาสเซิลต่อไปให้ได้ เว้นแต่จะมีสโมสรไหนก็ตามยอมควักเงิน 150 ล้านปอนด์เพื่อขอซื้อตัวอีซักไปร่วมทีมในที่สุด นับว่านี่เป็นช่วงเวลาที่แย่ของนิวคาสเซิลเลยทีเดียว และมันแทบจะแย่ไปกว่านี้ไม่ได้อีกแล้ว มันควรจะเป็นช่วงเวลาที่พวกเขาเสริมความแข็งแกร่งให้กับทีมได้มากที่สุดด้วยซ้ำ สปอร์ตมีเดียเซตรายงานว่าหากอินเตอร์มิลานเซ็นสัญญากับอาเดโมล่า ลุกแมนได้สำเร็จ ทางอตาลันตาต้นสังกัดของเขาก็จะหันไปคว้าตัวเฟเดโก เคียซ่าปีกจากลิเวอร์พูลเข้ามาทดแทนในตำแหน่งนี้ในทันที เคียซ่าพร้อมที่จะกลับมาค้าแข้งยังอิตาลีอีกครั้ง หลังจากพบว่าตัวเองไม่ได้อยู่ในแผนการทำทีมของอาร์เนอร์เฮดโค้ชลิเวอร์พูลอีกต่อไปแล้ว และเขาจะเปิดรับข้อเสนอในครั้งนี้เพื่อย้ายกลับไปยังบ้านเกิดอีกครั้ง อตาลันตามองว่าเคียซ่ายังคงมีศักยภาพมากพอและเข้าใจฟุตบอลเกาโชเซเรียอาเป็นอย่างดี และหวังที่จะเซ็นสัญญากับอดีตกองหน้ายูเวนตุสด้วยค่าตัวประมาณ 15 ล้านยูโร อยากเล่นเพื่อบอลโลก เอลเลียตรอทบทวนอนาคตกับหงส์ฮาวิเอลเลียตกองกลางของลิเวอร์พูลยอมรับยังรอทบทวนอนาคตของตัวเองหลังต้องการโอกาสลงเล่นเพื่อเป้าหมายลุยฟุตบอลโลกกับทีมชาติอังกฤษ จนถึงตอนนี้เอลเลียตยังต้องรอตัดสินใจว่าจะเอาอย่างไรกับอนาคตของตัวเองในรั้วแอนฟิลด์โดยที่ตลาดซื้อขายในซัมเมอร์นี้ก็เหลือเพียงอีกแค่เดือนกว่าๆเอลเลียตยังไม่เคยติดทีมชาติอังกฤษชุดใหญ่สักนัดและถึงแม้เขาอยากจะอยู่กับหงส์แดงต่อไปแต่ก็จำเป็นต้องคำนึงถึงอนาคตของตัวเองด้วย ถ้ามันขึ้นอยู่กับผมผมก็อยากจะอยู่ที่นี่ไปตลอดเส้นทางอาชีพนะไม่มีอะไรซับซ้อนเลยเอลเลียตให้สัมภาษณ์ ผมรักทุกสิ่งเกี่ยวกับสโมสรนี้แต่ในเวลาเดียวกันผมก็ต้องเห็นแก่ตัวสักหน่อยและดูว่าอะไรคือสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับผมผมมีความทะเยอทะยานอย่างยิ่งผมอยากจะเป็นนักเตะที่ประสบความสำเร็จไปเรื่อยๆยังเป็นสิ่งที่ผมต้องทบทวนนะผมต้องคุยกับทุกคนและทบทวนสถานการณ์ ลิเวอร์พูลตั้งค่าตัวเอลเลียตไว้ที่50ล้านปอนด์แต่ก็ไม่ได้พยายามขายเขาออกจากทีมแถมยังมีสัญญาจนถึงปี 2027 เมื่อเร็วๆนี้เอลเลียตก็เพิ่งคว้ารางวัลนักเตะยอดเยี่ยมประจำทัวร์นาเมนต์หลังช่วยให้ทีมชาติอังกฤษรุ่นอายุไม่เกิน 21 ปีคว้าแชมป์ยูโรรุ่นเล็ก เรามีนักเตะใหม่ๆย้ายมาร่วมทีมหลายคนแต่จะขัดขวางเส้นทางผมหรือเปล่านั้นผมก็ไม่แน่ใจหรอกนะมันเป็นสิ่งที่ผมต้องพิจารณาและตัดสินใจตอนนี้ผมโฟกัสไปกับการปรีซีซั่นที่นี่ตอนนี้เท่าที่ผมทราบคือผมมาที่นี่เพื่อปรีซีซั่นเรายุ่งไปกับการปรีซีซั่นดังนั้นผมต้องโฟกัสกับเรื่องนี้ เจมส์ เพียร์สจาก The Athletic ยืนยันลิเวอร์พูลไม่ได้เปิดรับข้อเสนอในการขายฮาวิเอลเลียตออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์นี้แต่ก็มีการประเมินราคาเอาไว้สูงถึง50ล้านปอนด์เลยทีเดียว มิดฟิลด์ชาวอังกฤษวัย 22 ปีกำลังได้รับความสนใจจากทีมชั้นนำมากมายในยุโรปในเวลานี้ แต่หงส์แดงยังไม่มีความตั้งใจหรือพยายามที่จะทำการผลักดันให้ดาวรุ่งรายนี้ออกจากทีมไปเนื่องจากสัญญาของเขาจะสิ้นสุดลงในเดือนมิถุนายน 2027 อีกด้วย ฟาน ไดค์เตือนเอกิติเก้ต้องทุ่มเต็มร้อยชี้แข้งใหม่ลิเวอร์พูลเจ๋งทุกคนเฟอร์กิล ฟาน ไดค์เซนเตอร์แบ็กกัปตันทีมลิเวอร์พูลเชื่อบรรดานักเตะใหม่ที่เพิ่งย้ายมาร่วมทัพโดยรายล่าสุดได้แก่อูโกเอกิติเก้กองหน้าชาวฝรั่งเศสในช่วงซัมเมอร์นี้มีคุณภาพที่สามารถเล่นให้ต้นสังกัดได้พร้อมกระตุ้นทุกคนต้องปรับตัวให้เร็วและงัดฟอร์มที่ดีที่สุดออกมาให้ได้สำหรับฤดูกาลใหม่ที่กำลังจะเปิดฉากในเร็วๆนี้ทีมของกุนซืออาร์เนอร์ สล็อตเปิดฉากช่วงตลาดซัมเมอร์ด้วยความคึกคักหลังซิลแข้งชั้นดีมาร่วมทีม 6 รายอาทิเช่นฟลอเรียน เวียส เจเรมี่ ฟิมปง มิลอส เคอร์เคส อาร์มิน ปีซี่ จอร์จี้ มาบาดัสวิลลี่ ย้ายช่วงซัมเมอร์ที่แล้วแต่ส่งไปเล่นยืมตัว และเอกิติเก้ซึ่งเดินทางมาเสริมทัพที่ฮ่องกงเพื่อเตรียมอุ่นเครื่องปรีซีซั่นกับเอซีมิลานวันเสาร์ที่ 26 กรกฎาคมนี้ฟาน ไดค์เปิดใจเกี่ยวกับเพื่อนร่วมทีมใหม่ในช่วงซัมเมอร์นี้ว่ายินดีต้อนรับสู่ลิเวอร์พูลแน่นอนว่าพวกเขามีคุณภาพมากพอที่จะเล่นให้ลิเวอร์พูลสำหรับผมเรื่องที่สำคัญมากก็คือการที่พวกเขาสามารถปรับตัวให้เข้ากับกลุ่มทีมและเข้ากับทีมที่เรามีอยู่ ผมคิดว่าพวกเขาคงจะทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม เราไม่ค่อยได้พูดถึงอาร์มินปีชีโกดาวรุ่งที่ปรับตัวเข้ากับทีมได้เป็นอย่างดี แน่นอนว่าเฟดดี้วูดแมน จอร์จี้ มามาดัสวิลลี่ ฟอร์เรนเวียส เจเรมี่ฟิมปง และมิลอสเคอร์เคส รวมทั้งอูโก้ที่เดินทางมาร่วมทีมวันนี้ด้วย ทุกคนต้องทำงานหนักและเราทุกคนอยู่ทีมเดียวกัน นั่นเป็นสิ่งที่สำคัญมาก เราต้องสู้เพื่อทุกอย่างที่รอเราอยู่ข้างหน้า สำหรับเอกิติเก้ซึ่งทำผลงานได้อย่างโดดเด่นกับไอทัคแฟรงก์เฟิร์ตด้วยการซัดไป 22 ประตูกับ 12 แอสซิสต์เมื่อซีซั่นที่ผ่านมานั้น ฟาน ไดค์กล่าวว่ามันเป็นเรื่องดีที่มีเขาอยู่ที่นี่ ผมบอกกับเขาว่าตอนนี้จะเป็นจุดเริ่มต้นของการทำงานหนัก เขาต้องทุ่มเทเต็มที่และพยายามเป็นคนสำคัญของทีมให้ได้ ทุกครั้งที่มีโอกาส นั่นแหละคือสิ่งที่สำคัญที่สุด หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ